สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Maindom Anime ก่อนอื่นวันนี้ขอแสดงความยินดีกับแฟนอนิเมะเรื่องไฮคิวคู่ตบฟ้าประทานทุกท่านเลยนะครับ ที่ล่าสุดได้มีประกาศแล้วว่ากำลังจะสร้างซีซั่นที่ ห้า แล้ว และเพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับแฟนไฮคิวทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิวของสะสมจากเรื่องไฮคิวครับ โดยรอบนี้เราก็พกโปสการ์ดสวยๆ มารีวิวกันถึง สิบ ลายเลยทีเดียวครับ ซึ่งผมก็ได้ใส่ซองอยู่ในนี้แล้ว แต่ช้าก่อนเห็นบรรยากาศข้างๆนี้ไหมครับ วันนี้ผมมาถ่ายทำกันที่สนามกีฬา มาถึงสนามแบบนี้แล้วจะมาให้รีวิวแบบเดิมๆนั่งเฉยๆได้ยังไง โดยจะมารีวิวแบบวิ่งไป รีวิวแบบออกกำลังกายไปกับแคมเปญรีวิวเพื่อสุขภาพ โดยกติกาการรีวิววันนี้คือผมก็จะทำการวิ่งไปรอบๆสนามเนี่ยครับซึ่งเป็นสนามที่มีความยาวประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับผมพอครบหนึ่งรอบผมก็จะทำการหยิบโปสการ์ดไฮคิวขึ้นมาโชว์กันหนึ่งชิ้น ซึ่งพอครบ สิบ รอบก็จะรวบรวมระยะทางได้ประมาณ สี่ กิโลเมตร ซึ่งต้องบอกว่ากระจอกมากวันนี้ผมติดมากครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มกันที่สตาร์ทตรงนั้นนะครับผมก็ไปวิ่ง
ห้า สี่ สาม สอง สตาร์ท
มาที่ลายแรกครับ เป็นลายของคุโระครับ จากทีม มัธยมปลายเนโกมะ ในชุดสีเสื้อวอร์มชุดแดงครับ โดยดารานี้ก็จะมีบอกข้อมูลตัวละครนะครับผม บอกว่าคุโระสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด จุดเจ็ดเซนติเมตร มีความ ใส่เสื้อเบอร์หนึ่งครับ ส่วนด้านหลังนี้ ก็ จะเป็นโปสการ์ดขาวๆครับไว้เขียนครับ รอบที่สอง รอบที่สองนี้ ก็จะเป็นลายของทีมเนโกมาครับแต่เป็นชุดแข่งสังเกตที่ลายครับก็จะมีรูปแมวเหมียว แล้วก็ ตัวละครก็จะมีเลฟ นะ อ่ะมีฟูโร แล้วก็ มีใครวะจำชื่อไม่ได้พองั้นแค่นี้ก่อนแล้วกัน โปสการ์ด ลายต่อไป เป็นลายของโรงเรียน มัธยมปลายฟุกุโรเดนิซึ่งในลายนี้ก็ ประกอบไปด้วย อาคาชิแล้วก็โบคุโตะโคทาโร่ครับผมซึ่ง ส่วนด้านข้างก็จะเป็นลายนกฮูกครับ ใครเป็นคนคิดเกมนี้วะ โอเค
คิดเอง
รอบสี่
ไหวไหม
เอาที่สี่ไปไปไป ลายต่อไปเป็นลายของ ผู้จัดการทีม คาราซึโนะทีมอีกา ก็คือฮิโยโกะซังกับ ยาจิซังครับผมซึ่งมาในชุดธีม งานวัด เห็นด้านหลังไหมครับ ด้านหลังก็จะมีลาปูปูปู ซึ่งอารมณ์มาแบบพลุบุ้มบุ้ม เหลืออีกหกรอบไปต่อครับ ลายต่อไป เป็นลายของ คาเงยามะโทบิโอ เซตเตอร์ ปีหนึ่งจากทีม มัธยมปลาย คาราซึโนะ ด้านหลังก็จะมีเขียนว่า not for sale นะครับซึ่งเป็นสินค้าส่งเสริมการขาย การออกมาไม่ได้มีไว้เพื่อขายแต่มีเพื่อไว้ แจกครับผมอ่าฮะก็มาในชุดสีดำ คาดผม สีเหลืองเป็นชุดเชียร์ครับผมของโรงเรียน ไปต่อรอบที่หก ลายต่อไป จะลักษณะเดียวกับใบที่แล้วนะครับ แต่อันนี้เป็นลายของคุโรจากทีมเนโกมะ ในชุดเชียร์ครับก็ส่วนจะแตกต่างกันตรงที่ผ้าคาดผมตรงนี้ที่เป็นสีแดงนะครับ อ่ะซึ่งเป็นสีประจำทีม ส่วนด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับมีคำว่า not for sale
เป็นไงบ้างคะ พี่เบนซ์
ทำไมวิ่งไปหยุดไปมันเหนื่อยอย่างนี้วะ เอาไปรอบที่เท่าไหร่ละ ลายที่เจ็ดเป็นลายสีสดใส ของทีมคาราซึโนะก็ จะขน ตัวละครหลักมาครบทีมเลย นะครับ อันนี้ก็เห็นไหมก็มีฮินาตะ คาเงยามะนี่ปีหนึ่งกันนะ ยามากุจิ ซึกิชิมะเค ปีสองก็มีทานากะ นิชิโนยะยู ปีสามก็ จะมีซึกาวาระ ไดจิฮาซาฮิอ๋อ อันหลังนี้ก็ จะแบ่งโปสการ์ดออกเป็นสองฝากแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลูกลายลูกวอลเลย์บอลนะครับ อีกสามรอบใช่ไหม ลายที่แปดนี้ เป็นลายเส้นแบบมังงะนะครับ ตัวละครที่อยู่ในนี้ก็คือ อาโอเนะทาคาโนบุอ่าเป็น บล็อกเกอร์ของอ่าทีมเทคนิคดาเตโคอ๋อวันนี้ถือว่าเป็น กำแพงเหล็กของทีมปีหนึ่งเลยครับ ส่วนด้านหลังก็มีแค่นี้แหละ นี่สองรอบ ลาย ลายที่เก้านี้ เป็นลายของตัวละครชื่อ ยาคุ เป็นลิเบโร ตัวน้อยจากทีม เนโกมะครับผมอ๋อ สูงสูงก็ประมาณ ร้อยหกสิบกว่าๆอ่าก็ฉากนี้ก็มีในอนิเมะด้วย มันจะเป็นฉากเปิดตัวของยาคุครับ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้ว ลายที่สิบนี้ เป็นลายที่ ผสมผสานระหว่าง รูปจริงครับ กับ ลายเส้นแบบมังงะ รูปจริงอันนี้ก็จะเป็นรูป ดอกหนามฮ่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลายเส้นมังงะเป็นฉากซีนอารมณ์นิดนึง ฉากที่คิโยโกะซังเนี่ยทำ ป้ายเชียร์ขอบคุณนะ พวกนักกีฬาของคาราซึโนะ ก่อนที่จะไปแข่งแข่งจริงก็ทำให้ พวก ผู้ชายนี่บ่อน้ำตาแตกกันเลยทีเดียว อ่าโอเคครับ ครบสิบลายแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะ
ไม่เคยคิดเลย ว่าชีวิตจะต้อง มาทำอะไรแบบนี้ บายบาย ขอกินน้ำไป
เทสเทสเป็นไงบ้างคะ หลังจากที่วิ่งมาสิบรอบ
เหนื่อยมากครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ อี พี นี้ที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อถ้าใครชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ อี พี ต่อๆไปส่วนข้างหน้าผมจะมารีวิวการสะสม ของอนิเมะจากเรื่องอะไรแล้วเราจะมาออกกำลังกายแบบไหนให้ชมกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย